สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเรา
เลี้ยมค่ะ
ฟองค่ะ
และจิ๋วค่ะ วันนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆมาชมสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในอำเภอท่าอุเทน ซึ่งสถานที่นี้มีชื่อว่าวัด
วัด
วัด วัดป่าอุดมสันติธรรมนั่นเองค่ะ เพื่อนๆอยากดูบรรยากาศภายในวัดกันหรือยังเอ่ย
อยากแล้วอยากแล้ว
งั้นเราไปชมกันเลย
แล้วแอลเรียมประวัติความเป็นมาของวัดป่าอุดมสันติธรรมเนี่ยมันเป็นมายังไงหรอ
อ๋อ เอาฟองไม่รู้ใช่ไหมมาสิเราจะพูดให้ฟัง
วัดป่าอุดมสันติธรรม เป็นวัดป่าสายวิปัสสนา สังกัดธรรมยุติกานิกาย สืบเนื่องมาจากพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลวงตามหาบัวยานสัปปันโน ภายในบริเวณวัดประกอบด้วยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน พระอุโบสถสองชั้น สถาปัตยกรรมจะเป็นแบบล้านนาผสมล้านช้าง
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆทางบ้านอยากจะมาจะต้องทำยังไงหรอ
ก็ขี่รถมาสิอองฟอง
โอ๊ย ไม่ใช่ หมายถึงพิกัดอะ
เรารู้เรารู้วัดป่าอุดมสันติธรรมเนี่ย ตั้งอยู่หมู่เจ็ดบ้านม่วง ตำบลเวินพระบาท อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม รหัสไปรษณีย์ สี่แปดหนึ่งสองศูนย์ และที่สำคัญ เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น มาเที่ยวกันเยอะ ๆ นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
และวันนี้พวกเราก็ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย